ไปปั่นจักรยานมาเหนื่อยว่าจะแวะอาบน้ำบ้างหน่อยฝากตัวกับเทพเจ้าโพไซดอน <laughs> เปิดมาแล้ว เดลิเวอรี่ ส่งด่วนส่งด่วนแจ๋วแจ๋ว โอ้แรงนะนี่ขี่เองนี่ ดิดจวดจวดจวดเลยว่ะ อ๋อสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ โอ้ยโอ้ย อุ้ย พี่หลวดว่ะ <laughs> เรามีเซนส์เรามีเซนส์ เรามีเซนส์เรามีเซนส์ นั่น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  พี่หนวดพี่หนวด เราขอแอบอยู่ตรงนี้แล้วกัน พี่หนวดพี่หนวด อันตรายอันตราย EP ที่แล้วเราไปปั่นจักรยานมาตรง ตลาดนัดรถไฟเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> สวนรถไฟ เดินทางกลับหาอะไรกิน นี่ไงหอเรามีเซนส์ไอ้รถติดๆแล้วเรากลัวครับโฟโฟอย่างนี้เราไม่กลัวแกหรอก นี่ เฮ้ยมันเป็นอุโมงค์เนี่ยสรุปว่ามอไซค์มันลงได้ไม่ได้ในอุโมงค์เนี่ย ไม่ได้หรอวะ อย่างลั่นเลย สวยสวยสวยครับสวยอุโมงค์นี้ อุ้ยมันเส้น อุ้ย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  อะไรของพวกพี่กันครับเนี่ย เมื่อกี้รู้สึกลมยางอ่อนๆเติมมาละขี่ดีขึ้นเยอะเลย โอ้ตอนนี้อากาศเย็นมากแล้วกรุงเทพ สุดยอด เย็นจัดเลย รถเยอะเป็นบ้า ไปปั่นจักรยานมาเหนื่อยว่าจะแวะอาบน้ำตรงไหน ขวามือตรงเนี้ย <laughs> ฝากตัวกับเทพเจ้าโพไซดอน <laughs> รถติดแถมถนนไม่ดี สุดยอด เอา เปิดมาแล้ว เดลิเวอรี่ <laughs> เดลิเวอรี่ ไปพี่ไป ส่งด่วนส่งด่วน เฮ้ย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  <laughs> ส่งด่วนนี่ส่งด่วน โอ้โห แจ๋วพี่แจ๋ว โอ้แรงนะนี่กี่ทีเองนี่ ติดจวดจวดจวดเลยว่ะ เบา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  เบาเป็นคอสะพานไอ้หนู <laughs> เขาเจ้าถิ่นนี่ว่ะ ตามไม่ทันเลยเว้ยแรงจัด เฮ้ยรถอะไรเนี่ย เท่ เท่ชะมัด น่าจะเป็นยามาฮ่าแหละแต่จำชื่อไม่ได้ เจเนเล่ปะ จำรุ่นไม่ได้แต่ยามาฮ่าแหละสักรุ่น รุ่นอะไรไฟท้ายอย่างนี้มันคุ้นๆ ใช่ยามาฮ่าหรือเปล่าน่าจะใช่ยามาฮ่านะ ดูจากไฟท้ายสองเขต <laughs> รุ่นอะไรวะ สาวกยามาฮ่า ใครรู้คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผม คาใจเดี๋ยวตามไปดูก่อนถ้าเห็นนะ แต่พี่เขาก็ขับไวใช้ได้เลยแต่พี่เขาว่า อย่ามายุ่งกู <laughs> แถวนี้จีนเยอะจีนเยอะ จีนเขาชอบวิ่งลัด วิ่งลัดว่ะ เขาชอบวิ่งตัดถนน เฮ้ยที่จีนเขาชอบวิ่งตัดถนนแถวเนี้ย <laughs> ไทเกอร์ไทอัม ไม่ใช่ยามาฮ่าไหมไทอัมไทอัม เย็น หนาวใช้ได้เลย ไปเขียวแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอสะพาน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 เราจำได้ นี่ไง เป็นไงแบนโค้งเล่นกันนะสักหน่อย ห่างหายจากการแบนโค้งไม่นาน เดี๋ยวเป็นฝุ่นไม่หน่อยนะเดี๋ยวกิ้ง <laughs> ไม่ไหว กิ้งขึ้นมานี่งานหยาบเลย ไปทางเหม่งจ่ายได้ป่าวะ รถติด ทางนี้เนี่ยทางลัด ว้าบ เป็นไงเป็นไงลื่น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  เอาแล้วเลย โอ้ พอแล้วกลัว <laughs> มันลื่น ทางเป็นฝุ่นนะกรุงเทพแบบมัน คล้ายๆแบบ เป็นทรายอ่ะแต่มันไม่ถึงกับทรายอ่ะแต่มันใกล้ๆเคียงอ่ะ <laughs> น่ากลัว เข้าโค้งแล้วรู้สึกว่าท้ายจะออกตลอดท้ายออกนี่ยังพอแก้อาการได้นะครับแต่ข้างหน้ามันฉลับลงไปแล้วนี่ไม่มีทางเลยเก่งขนาดไหนก็ยัง ถ้าท้ายออกยังพอคุมได้ครับ ถ้าหน้ามันฉลับไปแล้วนี่จบ ปึ๊บ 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 อะไรครับเนี่ยมันมีทางเลี้ยวเหรอ อ๋อมีอ้าวอ๋อมันเฮ้ยมันลงใต้สะพานลงอ๋อนี่ไงมีบ้านเขาอยู่นี้ เออ เออ <laughs> อ้อมไงลงทางนู้นแล้วก็อ้อมใต้สะพานมารถยนต์ไม่ได้ต้องขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว เฮ้ย อยู่อย่างนั้นก็ได้ว่ะสุดว่ะ ปึ๊บ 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 อ้าวเสียแล้วพี่ เรียบร้อยกินข้าวลิงแท็กซี่ โชคดีนะลูกพี่ <laughs> ดีนะเสียไม่เสียตอนรถติด ปกติเส้นนี้ติดยับ เส้นเขาเรียกอะไรตรงประปาวะตรงเนี้ย ตรงเส้นตัดออกมาประดิษฐ์มนูธรรมเนี่ยตรงเนี้ย ศูนย์แพทย์ปะศูนย์แพทย์อะไรสักอย่าง นี่ไงศูนย์แพทย์พัฒนานี่ ซอยอ่ะ ติดประจำตอนเย็นอ่ะ ก็เข้าบ้านแล้วครับวันนี้ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้ก็ ออกมาขี่รถขำๆ แกเซียนไป2 EP <laughs> ไปแล้วครับเจอกันใหม่ EP หน้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเลยนะครับ บ๊ายบาย